สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาเบิงลักษณะงัวท้องแต่ละระยะเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งงัวที่เฮาเลี้ยง ณ ตอนนี้นะคะ จะมีอยู่สี่แม่ที่กำลังตั้งท้องอยู่ตอนนี้นะคะ ในสี่แม่นี่มีตัวหนึ่งที่ถึงกำหนดคลอดแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้คลอด แล้วก็จะมีอีกสามแม่เนาะ ที่ระยะคลอดของ ระยะท้องของเพิ่นนี่กะ แม่ถุงเงินก็จะท้อง 5 เดือน น้องเมษาท้อง 6 เดือน แล้วก็ของอ้ายน่าจะ 7 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็มีถึงกำหนดคลอดแล้วนะคะ รวมสี่ตัว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันแต่ละตัวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าลักษณะมันแตกต่างกันหม่องใดนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ เริ่มจากแม่ถุงเงินก่อนนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ถุงเงินของเฮานะคะ แม่ถุงเงิน อันนี้งัวของเฮานะคะ สถานะเพิ่นก็คือท้อง 5 เดือนนะคะ พี่น้อง ท้อง 5 เดือนแล้ว เบิ่งลักษณะของเพิ่นค่อนข้างที่จะโตใหญ่เลยนะคะ พี่น้อง เป็นงัวบราห์มัน หุ่นนี่ว่าแม่นน้องช้างพู้นแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย โอ้ย แมงดูดเลือดก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแต่ก่อนก็คือหลังจากที่ลูกเพิ่นหย่านม เนี่ยค่ะ ลูกเพิ่น น้องนับตัง ลูกเพิ่นหย่านมตอนอายุ 7 เดือนนะคะ กว่าที่เฮาจะเอาออกเนาะ แต่ก่อนก็คือจ่อยแฮง เพิ่นก็เลยขึ้นยาก การเป็นสัดเพิ่นก็เลยเป็นสัดศีรษะแน่นะคะพี่น้อง จนเฮาตัดสินใจว่าหย่านมเพิ่นนะคะ แล้วก็เลี้ยงขุนเพิ่นจักหน่อย ก็แค่ 2 เดือนเองนะคะพี่น้อง หลังจากที่เฮาแยกลูกเพิ่นออกมาเนี่ย ก็ขุนให้เพิ่นได้เต็มที่นะคะ ระยะเวลาก็บ่ถึง 2 เดือนด้วยซ้ำนะคะ อาการเพิ่นก็เป็นสัด แล้วก็เฮาก็ได้ผสมนะคะ เป็นการผสมเทียม เบิ่งลักษณะของเพิ่นนี่ค่ะ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะ จากที่แต่ก่อนนี่ ถ้างัวจ่อยนี่เบิ่งจากหางจากท้ายนี่ก็ฮู้เด้ค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งโคนหางเพิ่นติละค่ะพี่น้อง โคนหางเพิ่นเต็มเบิดล่ะ เนี่ยค่ะ ก็ถือได้ว่าเพิ่นอ้วนขึ้นเร็วแฮงนะคะ สำหรับแม่ถุงเงินของเฮาเนี่ยค่ะ นี่ นมกะ ฐานนมกะบ่ทันได้มีปานใดนะคะ ท้อง 5 เดือนเนาะ แต่ว่าเพิ่นกะมีลูกมาแล้วสี่โตนะคะ อยู่ในท้องนี่ห้าโต เดี๋ยวเด้อ นับใหม่ก่อน นี่ค่ะ เฮาเลี้ยงก็คือเฮาขึงเนาะ ขึงลวดนะคะ ลวดเส้นเดียวแต่ว่าคุมได้ทั้งฝูงนะคะพี่น้อง บ่ต้องมานั่งเฝ้า แต่ว่าพอดีมีงัวอ้ายตัวหนึ่งนะคะ มีงัวอ้ายตัวหนึ่งที่มันท้องแก่ถึงกำหนดคลอดแล้ว แต่ว่ามันบ่ได้คลอด ก็เลยต้องมาเบิ่งแบบใกล้ชิดแหน่นะคะ เบิ่งเพิ่นย่างมาไกลๆ เพิ่นก็จะถอยออก เพิ่นก็ย้านคือกันนะคะพี่น้อง เพราะว่า ณ ตอนแรกที่เฮาเคยปล่อยกระแสไฟ เพิ่นเจอกระแสไฟแล้ว เพิ่นก็จะเข็ดของเพิ่นเองนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะกินรอบๆ แล้วเพิ่นก็จะถอยของเพิ่นเองนะคะ นี่เบิ่งปฏิกิริยาของเพิ่นติล่ะ จะบ่ไปใกล้ถึงขนาดว่าไปถึงเชือกนะคะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็คือแม่ถุงเงินนะคะ เป็นงัวของเฮาเอง เบิ่งฐานนมของเพิ่นเชื่องนะคะ งัวแม่นี่พี่น้อง นี่ ท้องมาแล้วก็คือห้าโต โตที่หกก็คืออยู่ในท้องของเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ตัวที่หกในท้องของเพิ่นเนาะ เบิ่งลักษณะงัวที่ท้อง 5 เดือนนะคะ กับประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งโตของเฮาอีกตัวหนึ่งนะคะ ท้องได้ 6 เดือนนะคะ สำหรับแม่ถุงเงินนี่คือกำหนดคลอดเพิ่นก็คือปีใหม่ค่ะพี่น้อง ต้นปี เดือนมกรานะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องเมษาเนาะ นี่ สำหรับน้องเมษาเฮานี่ก็คือท้อง 6 เดือนแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งท้อง 6 เดือนเป็นงัวแม่สาวท้องแรกนะคะ งัวแม่สาวท้องแรกกะท้องกะค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคะ อายุเพิ่นกะ 2 ปี 2 ปีเดือนเมษานะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งฐานนมเพิ่นกะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง ฐานนมเพิ่นกะใหญ่แล้วนะคะ นี่สำหรับน้องเมษาก็คือท้องได้ 6 เดือน กะประมาณนี้ เป็นงัวแม่สาวท้องแรกนะคะ เบิ่งฐานนมของเพิ่นนี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งของอ้ายบัดนี้ ของอ้ายเนี่ยก็คือ น่าจะ 7 เดือนแล้วนะคะ ที่เพิ่นท้อง อันนี้แต่ว่าแม่น้องเมษาเฮานี่คือท้อง 6 เดือน นี่งัวท้อง 6 เดือนจะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง เป็นงัวแม่สาวท้องแรกนะคะ ท้องแรกอายุได้ 2 ปี เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา 2 ปี 4 เดือนค่ะพี่น้อง อายุของเพิ่นนะคะ เนี่ย บ่มี แต่ว่าบ่มีตำหนิก็บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะอันนี้ใต้ตาของเพิ่น จะมีได้ย้ายเพิ่นอยู่มาดอนๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องใต้ตาเห็นบ่คะขาวๆน่ะ คือขนของเพิ่นเด้นั่นพี่น้องขาวๆนั่นนอกนั้นก็คือสีแดงเบิดเลย สีแดงเบิดเต็มโตเลยนะคะ พี่น้อง หางยาวนะคะ หูกะกลางๆหูก็คือได้แม่นะคะบ่แม่นว่ายาวแห้งสั้นแห้งนะคะ นี่สำหรับน้องเมษา โครงสร้างเพิ่นก็น่าจะสูงไปหน้าใหญ่ไปหน้าอยู่นะคะ ถ้าเพิ่นได้แม่ทั้งได้แม่ได้พ่อเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็ว่ามันน้องช้างพู้นแหล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวที่อายุท้อง7 เดือนนะคะ พี่น้อง7 เดือนอันนี้สำหรับน้องเมษา นี่ค่ะพี่น้อง แม่นี่ก็คือท้อง7 เดือน จะคลอดเดือนตุลากำหนดคลอดเดือนตุลาเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ฐานนมเพิ่นกะนมเพิ่นกะค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะตึงแล้วนะคะ ถ้าบีบน้ำนมก็น่าจะน้ำนมก็น่าจะออกแล้วนะคะ พี่น้องกะเป็นงัวของอ้ายนะคะงัวของอ้ายคอกเพิ่นก็น่าจะเปียกแน่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะแล้วงัวเพิ่นก็คือหลายโต5-6 โตนะคะคอกก็อาจจะน้อยพร้อมมันก็เลยค่อนข้างที่จะแฉะแน่เพิ่นนอนเนาะพี่น้องเนาะเปียกแต่ว่าถ้าได้เอาออกคอกทุกมื้อทุกมื้อนี่ก็คอกเพิ่นก็น่าจะแห้งก็น่าจะดีขึ้นนะคะ พี่น้องเบิ่งนี่ลักษณะของงัวที่ระยะท้องเพิ่นก็คือ7 เดือนนะคะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นผสมหลอดหรือผสมโตนะคะ พี่น้องเบิ่งท้องค่อนข้างที่จะใหญ่เลยล่ะค่ะ ถ้าแม่นใส่พ่อพันธุ์บราห์มันนี่ก็คือ ลูกก็น่าจะใหญ่อยู่นะคะเบิ่งเครื่องเพศดำนะคะ พี่น้องก็เป็นงัวไทยกลางๆนะคะบ่ได้แม่นว่าสูงแห้งใหญ่แห้งนะคะ พี่น้องกะถือได้ว่าลักษณะงัวนี่คืองัวเลี้ยงง่ายกะเชื่องอยู่ค่ะ พี่น้องเจอกลิ่นใหม่เฮามาพ้อเพิ่นใหม่ๆนี่เพิ่นก็บ่ได้ตื่นบ่ได้ฮึดนะคะ พี่น้องนี่บัดนี้มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนี่ก็คือถึงกำหนดคลอดแล้วนะคะ แม่มุมนี่ค่ะ พี่น้องแม่มุมนี่คือถึงกำหนดคลอดแล้วเลยมาได้หลายมื้อแล้วว่าซั่นเป็นงัวของหลานชายลูกชายเพิ่นล่ะค่ะ พี่น้องลูกของอ้ายนะคะเบิ่งนมเพิ่นนี่ก็เต็มหมดแล้วเด้ค่ะพี่น้องตึงแล้ว เพียงแต่แค่ว่าเบิ่งจากอาการมื้อนี้บ่น่าจะคลอดมื้อนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็กินหญ้าได้ปกติหางเพิ่นก็บ่ยกนะคะตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะร้อนๆเข้าฮ่มบักม่วงนะคะ แต่ว่าฐานนมนี่ก็คือเต็มแล้ว นี่ ตรงกระดูกเชิงกรานเพิ่นก็ ถือว่าบ่ทันได้บกแฮงเด้ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย ปกติเขาเอิ้นเกลันเนาะ เกณฑ์บ่ทันได้ลั่นแฮงนะคะ มันต้องยุบลงแฮงกว่านี้แหน่จักหน่อยนะคะ คือถือได้ว่าเพิ่นจะคลอดนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือถึงกำหนดคลอดแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้คลอดเนาะ กะพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวที่ ท้อง แต่ละระยะเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าท้อง หลายเดือนนะคะท้องหลายเดือนมันก็ แตกต่างกันไปนะคะ พี่น้อง แตกต่างกันไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นต่อกันว่างัวที่ถึงกำหนดคลอดแล้วเพิ่นจะได้อายเพิ่นจะได้งัวตัวผู้หรือตัวแม่นะคะ ส่วนของเฮานี่ก็ต้องลุ้นปลายปี น้องเมษานี่คือกำหนดคลอดของเพิ่นก็คือเดือนพฤศจิกานะคะ ประมาณนั้นสำหรับ แม่ถุงเงินก็ต้นปีนะคะ เป็นเดือนมกรานะคะ พี่น้องกะ เฮาจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ